Smart Wheel Garage ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์รีวิวรถใหม่ๆ และข่าวสารยานยนต์ที่สดใหม่เสมอ วันนี้ผมมาจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถที่หลายคนรอคอย การกลับมาของตำนานในรูปแบบใหม่ 2026 Toyota GR Starlet รถแฮชแบ็กรุ่นเล็กที่ถูกพัฒนาในสายเลือด Gazoo Racing ที่ผสานทั้งความสปอร์ตความทันสมัยและเทคโนโลยีใหม่ๆ ไว้อย่างลงตัว เริ่มกันที่การออกแบบภายนอก GR Starlet 2026 มาในสไตล์แฮชแบ็กทรงกระทัดรัด แต่แฝงไปด้วยความดุดันกระจังหน้าขนาดใหญ่พร้อมโลโก้ GR ที่สื่อถึงความเป็นรถสปอร์ตโดยตรง ชุดกันชนหน้าถูกดีไซน์ใหม่เพื่อให้รองรับอากาศพลศาสตร์ มีช่องดักลมขนาดใหญ่และไฟ LED แบบ matrix ที่ดีไซน์ให้โฉบเฉี่ยวล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วลายพิเศษของ GR เสริมความสปอร์ตเต็มขั้นเมื่อมองจากด้านข้างจะเห็นเส้นสายตัวถังที่คมชัดและสัดส่วนกระจกที่กระชับบ่งบอกถึงการควบคุมที่มั่นใจ ด้านหลังมาพร้อมไฟท้าย LED แบบเต็มแถบพร้อมสปอยเลอร์หลังคาและดิฟฟิวเซอร์ที่ช่วยให้ภาพลักษณ์โดยรวมมีความดุดันและสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ภายในห้องโดยสาร Toyota GR Starlet 2026 ถูกออกแบบมาเพื่อผู้ขับขี่ที่ชื่นชอบความเร้าใจ เบาะนั่งสปอร์ตแบบ bucket seat หุ้มด้วยหนังกลับผสมหนังแท้ตัดเย็บด้วยด้ายสีแดงที่เป็นเอกลักษณ์ GR พวงมาลัย 3 ก้านแบบมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังเจาะรูพร้อมแป้น paddle shift หลังพวงมาลัยหน้าจอแสดงผลดิจิทัลขนาด 12 นิ้วที่สามารถปรับโหมดการแสดงผลได้ตามสไตล์การขับ และตรงกลางคอนโซลมาพร้อมจอสัมผัสขนาด 10.5 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียง JBL รอบคันช่วยเติมเต็มประสบการณ์การเดินทาง ทางด้านสมรรถนะ GR Starlet 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 1.6 ลิตรที่พัฒนาโดยทีม Gazoo Racing ให้กำลังสูงสุดกว่า 300 แรงม้าแรงบิดมหาศาลตอบสนองทันใจ ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดแบบ Direct Shift พร้อมโหมด Manual และยังมีเกียร์ธรรมดา 6 สปีดสำหรับคนที่ชอบความดิบการขับเคลื่อน 4 ล้อ GR CAWD ระบบเดียวกับที่ใช้ใน GR Yaris ที่โด่งดังทำให้ควบคุมได้อย่างมั่นใจทั้งบนถนนทั่วไปและในสนามแข่ง ในด้านเทคโนโลยีโตโยต้าจัดเต็มด้วยระบบปรับโหมดการขับขี่ 4 รูปแบบทั้ง Normal Sport Track และ Custom ให้ผู้ขับปรับการตอบสนองของเครื่องยนต์ ช่วงล่างและพวงมาลัยได้ตามต้องการระบบกันสะเทือนถูกปรับจูนใหม่ด้วยโช้คอัพจาก GR ช่วยเพิ่มความเสถียรและเกาะถนนดีขึ้นอย่างชัดเจน ระบบความปลอดภัยก็ไม่น้อยหน้า GR Starlet 2026 ติดตั้ง Toyota Safety Sense เวอร์ชันล่าสุดที่ประกอบด้วยระบบ Adaptive Cruise Control ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติระบบแจ้งเตือนเมื่อออกนอกเลนและช่วยประคองรถให้อยู่ในเลน ระบบตรวจจับคนเดินถนนและจักรยานในทุกสภาพแสง รวมถึงกล้องรอบคัน 360 องศา และเซ็นเซอร์ช่วยจอดรอบทิศทาง ถึงแม้ GR Starlet จะเป็นรถแฮชแบ็กสปอร์ตแต่ก็ยังคงความสะดวกสบายสำหรับการใช้งานจริง เบาะหลังสามารถพับได้แบบ 60 ต่อ 40 เพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ Dual Zone ช่องชาร์จ USB-C และช่องชาร์จไร้สายทำให้ตอบโจทย์ทั้งความสปอร์ตและความเป็นรถครอบครัวขนาดกระทัดรัด ในส่วนของราคาคาดการณ์ Toyota GR Starlet 2026 จะเริ่มต้นราว 1.3 ล้านบาทสำหรับรุ่นเริ่มต้น และอาจแตะถึง 1.6 ล้านบาทสำหรับรุ่นท็อปที่มาพร้อมอุปกรณ์ครบครัน แม้จะดูสูงสำหรับรถขนาดเล็กแต่เมื่อพิจารณาถึงสมรรถนะและเทคโนโลยีที่ได้ ถือว่าคุ้มค่าอย่างยิ่งสำหรับคนที่อยากได้แฮชแบ็กสปอร์ตสายพันธุ์แท้ นี่คือการกลับมาของ Toyota Starlet ในรูปแบบใหม่ที่ไม่ได้เป็นเพียงรถเล็กประหยัดน้ำมันอีกต่อไป แต่เป็นรถสปอร์ตขนาดกระทัดรัดที่พร้อมมอบประสบการณ์ขับขี่ที่เร้าใจให้กับผู้ที่หลงใหลความเร็วและการควบคุมที่เหนือชั้น และนี่ก็คือรีวิวฉบับเต็มของ 2026 Toyota GR Starlet จากช่อง Smart Wheel Garage อย่าลืมกด Subscribe ช่องของเราเพื่อที่จะไม่พลาดการรีวิวรถใหม่ๆข่าวสารยานยนต์และการอัปเดตที่น่าสนใจในอนาคต แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ